สวัสดีค่ะ ฤดูฝนเข้ามาแล้วนะคะ หลายๆท่านมีปัญหากับกลิ่นเสื้อผ้า ที่ตากไม่แห้งแล้วมีกลิ่นอับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าวิธีที่เราจะขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากเสื้อผ้าของเราที่ซักไม่แห้ง ซึ่งหลายๆ หลายๆท่านจะเข้าใจว่าการที่เราซักผ้าแล้วไปตากไม่แห้งมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น นำมาซักใหม่ แล้วก็นำไปตากใหม่ การซักใหม่ก็เพิ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปอีกจำนวนมากทีเดียว ซึ่งคิดว่าจะขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นั้นได้ ความจริงแล้วน้ำยาปรับผ้านุ่ม เขามีไว้ให้เราใช้เพียงเพื่อรักษาเส้นใยของผ้านะคะ ถ้าเรายิ่งใส่เข้าไปมาก บางครั้งนำไปซักใหม่ นำไปตากใหม่ ตากไม่แห้ง ยิ่งเกิดกลิ่นบูดกลิ่นเสีย ยิ่งไม่พึงประสงค์มากขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถึงแม้จะนำไปตากแห้ง ถ้าหากผู้ใช้นำไปสวมใส่แล้วเกิดเหงื่อออก บางท่านก็แพ้นะคะ แพ้น้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้เกิดผื่นคันกลายเป็นโรคผิวหนังได้ เพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวที่เราจะแก้ไขนะคะ น้ำส้มสายชูซึ่งเราใช้ทำอาหารนี่แหละค่ะ ผสมกับน้ำแช่ผ้าที่มีกลิ่นนั้นไว้สัก สิบห้านาที ยี่สิบนาที ก่อนที่จะนำไปซัก กลิ่นต่างๆก็จะหายหมดนะคะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะซักเสื้อผ้านะคะ น้ำส้มสายชูนี้แม้แต่ผ้าม็อบผ้าคีริ้วที่เราใช้ที่มีกลิ่น อันไม่พึงประสงค์ ก็นำมาแช่น้ำส้มสายชูก่อนซักได้ค่ะ โดยเฉพาะพวกผ้าม็อบ ถ้าเขามีกลิ่นอับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ คุณนำเอาไปถูพื้น ก็ยิ่งนำกลิ่นนั้นจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง เหมือนนำสิ่งสกปรกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ่อท่านใดที่มีปัญหากับเสื้อผ้านะคะ แก้ไขได้ง่ายๆ ก็อยากฝากไว้นะคะ เอ่อ ไม่ใช่นำไปใช้ได้เฉพาะ เอ่อ ยูนิฟอร์มหรือเสื้อผ้าของพนักงานในโรงแรมหรือรีสอร์ทเรานำไปใช้ได้แม้แต่ domestic หรือในชีวิตประจำวันตามตามบ้านทั่วๆไปนะคะ บางแห่งมีเครื่องซักผ้าประจำบ้านจริง แต่ว่าไม่มีเครื่องอบ ฝนตกลงมาตากไม่แห้ง นี้มีปัญหาแน่นอน ไม่ใช่เฉพาะกลิ่นอับชื้น ต่อไปก็จะพัฒนาเป็นเชื้อรา ซึ่งถ้าเกิดเชื้อราแล้วขจัดได้ยากมากค่ะ ฝากไว้นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาแก้ไขได้ง่ายๆนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ หวังว่ามีประโยชน์กับท่านบ้างนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากเรานะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ